เลือดออกเยอะมากเลยเพื่อน
พอเจอหน้ากันปุ๊บมันก็หยิบมีดมาฟันเลยอ่ะ
ใช่อ่ะมันต่อยเพื่อนผมก่อนเลยพี่ผมบอกว่าเอ้าทำไมต่อยมาคุยกันไม่ใช่เหรอผมพูดอย่างนี้แหละ
อ่า อ่า
คือตามคลิปข่าวเนี่ยคือคนชนชาติเขมรเนี่ยแหละครับ เขาไปทำร้ายร่างกายนะครับ คนชาติไทยใหญ่ บนผืนแผ่นดินไทยนะครับ ตรงนิคมบางปู ถ้าทำความผิดกฎหมาย และก็ไปทำร้ายร่างกาย ไม่เคารพกฎหมายของประเทศไทย ผมลุยลื้อหมดนะครับ ลุยลื้อหมดกับทีมงานเนี่ยลุยลื้อหมดแน่นอน
จากกรณีที่แรงงานกัมพูชานัดเคลียร์ปัญหากับแรงงานไทยใหญ่ก่อนถูกรุมฟันบาดเจ็บสาหัสกลางหมู่บ้านเอื้ออาทรหนึ่งนิคมบางปูตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการหลังเกิดเหตุช่วงบ่ายของวันที่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับที่เกิดเหตุอยู่บริเวณสนามกีฬาพบชายชาวไทยใหญ่อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีถูกฟันเข้าที่ศีรษะอาการสาหัสเจ้าหน้าที่กู้ชีพช่วยห้ามเลือดก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุแยกย้ายกันหลบหนีไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงโดยเพื่อนผู้บาดเจ็บครับบอกว่าคนเจ็บเข็นผักในตลาดนิคมบางปูส่วนคู่กรณีเป็นชาวกัมพูชาเข็นหมูในตลาดไม่รู้ว่ามีปัญหาเรื่องอะไรกันตนเองมาถูกชวนเพื่อเคลียร์ปัญหาแต่พอมาถึงก็ถูกไล่ฟันเลย
พี่จะถามหน่อยนะอันนี้คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหม
ใช่
เรื่องอะมันเกิดจากอะไรตอนเนี้ย
ตอนที่ทำงานใช่ไหมพี่มีน้องคนหนึ่งเขามองหน้าไม่ได้ใช่ไหมก็ชอบพูดอะคาใจเรื่องมองหน้ามันมันก็มามองเหมือนกันคนอื่น อยู่ตลาดเยอะแยะมันไม่ขาดใจอะพี่แค่มองหน้าเองกัมพูชาอะพี่มันไม่ใช่คนไทยอะมันก็อยากนัดอยากต่อยกับเพื่อนผม
เขมรน่ะเหรอ
มันอยากนัดเจอใช่มันอยากเจอกับเพื่อนผมใช่ไหมมันท้าหลายรอบแล้วอะพี่
อ่า มันท้าคนไทยก่อนว่างั้นเถอะ
ใช่มันท้าคนไทยใหญ่ต่อยไงพี่แต่เพื่อนผมไม่ไปมันก็
อ๋อ
แล้วก็ผมก็ไปตรงสนามบอลใช่ไหม
อ่า
ตอนแรกว่าไปคุยกันเฉยๆแต่มันอ่ะพกอาวุธมาพี่ฝั่งนู้นผมรู้จักอยู่อ่ะคุยกันไม่ใช่มาต่อยกันพวกมันก็เอามีดวิ่งมาฟันผมเลยอ่ะ
พวกมันอยู่กันกี่คนน่ะ
ยังไม่ได้คุย ผมอยู่กันประมาณห้าคนนี่แหละแต่พวกมันเยอะมาก
อ่า แน่ใจใช่ไหมว่าเป็นกัมพูชา
ใช่กัมพูชาหมดเลยพี่พวกมันมีบัตรเป็นบางคน
อ๋อมีบัตรเป็นบางคนด้วยเหรอ
ตลาดที่คมครับพี่
ตลาดนิคมร้านอะไร
พวกเป็นร้านไก่อย่างเนี้ยร้านไก่ร้านปลาอย่างเนี้ยพวกมันทำอ่ะ
อ๋อ แล้ว
มันมามอไซค์ประมาณห้าคันมั้ง
คันละกี่คน
ห้าคันเนี่ย มันซ้อนสามซ้อนสี่อะพี่
พอเจอหน้ากันปุ๊บมันก็หยิบมีดมาฟันเลยอ่ะ
ใช่อ่ะมันต่อยเพื่อนผมก่อนเลยพี่ผมบอกว่าเอ้าทำไมต่อยมาคุยกันไม่ใช่เหรอผมพูดอย่างนี้แหละ
อ่า อ่า
เบื้องต้นครับตำรวจสภ.บางปูอยู่ระหว่างตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาตัวแรงงานชาวกัมพูชามือมีดสองคนมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ล่าสุดครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับทางด้านเต้อาชีวะอัครวุฒิบุรณพลก็ได้ออกประกาศตามล่าเขมรรุมทำร้ายคนไทยใหญ่ในพื้นแผ่นดินไทยเตรียมลงพื้นที่นิคมบางปูพร้อมกับระบุข้อความว่าอาทิตย์นี้ถ้ายังไม่ได้ตัวผู้ต้องหาเดี๋ยวเราไปตามเรื่องกันนะครับพี่น้องคนไทยทุกคนไม่ว่าชาติไหนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไทยเท่านั้น
สวัสดีครับผมเต้อาชีวะกลุ่มไทยไม่ทนนะครับเพื่อนๆคงได้ข่าวนี้แล้วนะครับผมได้ยินมาสองวันละเรื่อง อ่าคนเขมรกับคนไทยใหญ่นะครับที่มีเหตุทำร้ายร่างกายกัน ไปดูคลิปภาพบางส่วนก่อนนะครับ
เพื่อน
คือตามคลิปข่าวเนี่ยคือคนชนชาติเขมรเนี่ยแหละครับ เขาไปทำร้ายร่างกายนะครับคนชาติไทยใหญ่บนผืนแผ่นดินไทยนะครับตรงนิคมบางปู บ้านเอื้ออาทรนะครับ คือผมได้ข่าวมาแล้วพอดีผมก็เพิ่งว่างแล้วก็มาทำคลิปผมเลยอยากถามเพื่อนๆทุกคน มันทำอย่างนี้ถูกต้องตามกฎหมายไหมครับ ไม่ถูกนะครับดังนั้นเราก็ต้องไปให้ตำรวจบังคับใช้กฎหมายนะแต่ ผมรอดูนะครับว่าภายในอาทิตย์นี้ถ้าจับกุมไม่ได้ นะครับภายในอาทิตย์นี้จับกุมไม่ได้อาทิตย์หน้า ผมจะลงพื้นที่นิคมบางปูเพื่อ ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ ว่าจับกุมตัวผู้กระทำความผิดได้หรือยัง นะครับเหตุนี้เป็นเหตุอุกอาจนะครับไม่ว่าจะเป็นคนชนชาติไหนถ้าทำความผิดกฎหมาย และก็ไปทำร้ายร่างกายไม่เคารพกฎหมายของประเทศไทย ผมลุยลื้อหมดนะครับลุยลื้อหมดกับทีมงานเนี่ยลุยลื้อหมดแน่นอนทุกพื้นที่และเดี๋ยวเราจะไปกันที่นิคมบางปูนะครับส่วนเรื่องต่อมาผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้ ฝากถึงพี่น้องแรงงานต่างด้าวทุกคนนะครับทุกคนไม่ว่าจะไทยใหญ่กะเหรี่ยงพม่าเขมรอะไรก็แล้วแต่เขาให้คุณมาทำงาน อย่าตั้งก๊กตั้งแก๊งอย่าห้าวอย่ากลางอย่าตีกัน เก็บเงินครับ กลับไป พัฒนาบ้านคุณ ไปให้พ่อแม่คุณนะ อย่าทำตัวกลางอย่าทำตัวไม่เคารพกฎหมาย และเดี๋ยวคุณจะได้เจอในสิ่งที่คุณไม่เคยเจอนะผมบอกไว้ก่อน ตามนี้ผมเต้อาชีวะได้เจอกันนะเขมรนะเขมรบางปูมาแรงอีกแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเต้อาชีวะกลุ่มไทยไม่ทนนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมขอฝากเรื่องหนึ่งครับไปดูครับ ผมและทีมงานนะครับแล้วก็พี่น้องคนไทยจำนวนหนึ่งนะครับได้ จัดตั้งนะครับจัดตั้งจัดตั้ง พรรคของคนไทยนะครับชื่อว่าพรรคไทยไม่ทนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าพี่น้องคนไทยทั้งหลายแหล่ ยังทนได้ไหมต่อการทุจริตคอร์รัปชันข้าราชการเกียวว่างการเอื้อต่อต่างด้าว แล้วก็อะไรหลายๆอะไรที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไม่ว่าจะสาธารณสุข หรือ การได้มาซึ่งบัตรประชาชนของคนต่างด้าวแย่งสิทธิ์ของคนไทย ลองลองพิจารณาครับไม่ได้ขอเป็นคนรุ่นใหม่นะครับไม่ได้ขอเป็นคนรุ่นใหม่ แต่ถ้าเรา จัดตั้งได้จริงๆนะครับขอโอกาสครับขอโอกาสให้พวกเราไปแก้ปัญหาตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำ และ จุดยืนรวมการของผมอาจจะช่วยพี่น้องประชาชนคนไทยได้อีกมาก ใจหลักความสำคัญของผมนะครับผมจะ ผลักดันเรื่อง ผู้ติดตามของแรงงานต่างด้าวแล้วก็การเรียนฟรีของบุตร คนต่างด้าวนะครับ เรามารอดูกันนะครับว่าสิ่งที่ผมจะทำมันจะสำเร็จหรือไม่ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานไทยไม่ทนหรือในอนาคตข้างหน้าว่าที่ พรรคไทยไม่ทนจะเกิดขึ้นได้ไหมและจะทันการเลือกตั้งไหมไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้นะฝากไว้นะครับผมเต้อาชีวะกลุ่มไทยไม่ทนสวัสดีครับ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์